ปาล์มอายุ 6 เดือนถึง 1 ปี ต้องใช้อาหารพืชปาล์มดียังไงนะครับ ถ้าปาล์มอายุ 6 เดือนถึง 1 ปีนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ดูแลง่ายๆ ใส่แค่อาหารพืชปาล์มดีสูตรหนึ่งได้เลยครับเพราะเรานะครับยังไม่เน้นเรื่องการบำรุงทลายปาล์มอายุแค่นี้นะครับเราจะเน้นให้บำรุงต้นให้แข็งแรงแล้วก็ให้ลำต้นนะครับใหญ่เพื่ออนาคตนะครับจะได้รับทลายที่ออกมาได้ดี สูตรหนึ่งนะครับจะช่วยโครงสร้างของต้นปาล์มดีแล้วก็สมบูรณ์ช่วยขยายรากให้ต้นเจริญเติบโตได้เร็ว และยังช่วยปรับสภาพดินให้ดีอยู่ตลอดนะครับช่วยปรับค่า pH ของดินให้เป็นกลางแต่สูตรหนึ่งนะครับไม่ได้ใช้แค่ปาล์มเล็กนะครับใช้ได้ทุกช่วงของอายุปาล์มเลยครับสูตรหนึ่งนะครับจะช่วยในการฟื้นฟูต้นบำรุงต้นช่วยเติมอาหารในต้นปาล์มได้ครบไม่ต้องกังวลเลยนะครับเวลาปาล์มถึงระยะเวลาที่ต้องออกทลายออกมาได้สมบูรณ์แน่นอนครับปาล์ม6 เดือนถึง 1 ปี ให้โรยต้นละ1ช้อนทุกๆ 2 เดือน หรือว่าโรยครึ่งช้อนทุกๆ เดือนก็ได้เช่นกันครับเพราะว่าผมนะครับจะบอกในหลายๆคลิปแล้วว่าการใส่ที่กว่าเดิมแต่ว่าลดปริมาณลง จะทำให้ปาล์มนะครับลดการขาดธาตุอาหารนานๆได้ แต่ว่าแต่ละคนนะครับมีเวลาว่างไม่เหมือนกัน แต่การจัดการสวนให้มีผลผลิตที่ดีนะครับก็สำคัญเช่นกันครับและนี่นะครับก็คือปริมาณที่ต้องใช้สำหรับปาล์ม6 เดือนถึง 1 ปี ถ้าปาล์มประมาณนี้นะครับไม่ใช้ประมาณครึ่งช้อนมาว่าก็ได้ครับไม่ต้องถึงช้อน นี่ประมาณนี้ครับมันจะไม่ถึงช้อน แต่ว่ามันจะเกินครึ่งช้อนมานิดนึง ถ้าครึ่งช้อนนะครับให้ใส่ทุกเดือน แต่ถ้าใส่1ช้อนต่อครั้งนะครับ2 เดือนหนก็ได้ แต่ถ้าหลังจาก1 ปีแล้วนะครับ เราค่อยเพิ่มปริมาณจาก1ช้อนเป็น1ช้อนนิดๆ1ช้อนว่าก็ได้ครับเราปาล์มนะครับโตขึ้นเรื่อยๆเราก็ค่อยเพิ่มปริมาณขึ้นทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวพี่ๆเกษตรกรนะครับพอใช้ไปสักแป๊บก็จะเข้าใจเองว่าเราควรใส่ประมาณไหนวันนี้ผมเข้าใจนะครับว่ามือใหม่อาจจะกังวลว่าใส่ต้นละเท่าไรใส่ยังไงนะครับแต่ลองดูเลยครับสักครั้งสองครั้ง แล้วก็ทีนี้ครับจะง่ายแล้วก็เข้าใจเอง บอกเลยว่าไม่ยาก